เกิดเป็นย่าก็ต้องเอาอกเอาใจลูกไผ่แม่นบ่มึงเจ้าว่า มึงเจ้าเป็นคิดคือข่อยบ่ เนี่ยลูกสาวข่อยข่อยมางานมื้อแลงลวก มอย นาง บ่กี่ก้าวก็ฮอด เขาว่าอยากกินอ่อมหมูพะนะ พอก็แล้วเขาก็ มีใจหักเขาอยู่แล้วสินะเขาก็ เล่นเฮ็ดส่วนตัวมันนี่ผักก็ไปเก็บอยู่สวน ผักหอมก็ไปซื้อที่ร้านค้าไปแล้วว่าเปล่าไปซื้อมาหั่น ไปตู้ผักกันจองบักเขียไปเอาอยู่ของเจ้าของบ่ได้ซื้อ ไปซื้อบักบักเล่เล่เล่ ไปแบบนี้ เอาเอา คุณ
ไฟออกมาไต่คานคือกันแม่นบ่แต่ว่าบ่ได้ใส่รางเด้ต่อไฟลอยท่อสีเหลืองมา
ปลาแดกแจ่วปลาแดก
บัดนี้เขาก็ว่าสิเฮ็ดเขาสิเฮ็ดเอ่อฝ้าปิด
นี่ พี่น้องมึงอ้อมหมู
บ่ให้เห็นท่อแล้วทีเนี้ยเฮ็ดหมายถึงโหลดระดับฝ้าลงมา
ว้าวอ้อมหมู
โหลดระดับฝ้าลงมาปุ๊บ ข้างหน้า ข้างหน้าบัดนี้เขาสิปิดบัว
นี
เขาต้องตี่ฝ้าลงมา มองบัวบัดบัดบัดนี้เพราะว่าคันคันเขาเฮ็ดมัน
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
จากความระดับจากที่เขาเฮ็ดท่อมา ออกมาข้างนอกคือมันสิต้องตรง
นี
หนึ่งปลาแม่เพิ่นหนึ่ง
่หนึ่ง
คือหม่องคานนี่มันต้องปิดตรงนี้เพราะว่า
แม่หนึ่งปลาไว้
ฝ้ามันต้องเฮ็ดต่ำกว่าระดับคานลงมาหลายเติบเพื่อที่สิหุ้มเอาท่อ แล้วแล้วบัดนี้อันโตคาน แล้วก็โตฟังฟังทางผีมันสิเป็นล่างแม่นบ่
รักไปแล้ว
ฟังทางผีมันสิเป็นล่างบัดนี้ก็เฮ็ดเฮ็ดเหนือล่างคือโซ่ล่างข้างล่าง
ใช่ค่ะรักแล้วรักเลยไม่เป็นไร ไม่ไปใส่เด
บัดนี้ฟังทางผีผัดสิเฮ็ดหุ้มเอาห
ไม่ใหุ้หายไปไหนนะคะ
มเอาล่างหุ้มเอาท่ออันไฟมันก็เลยสิเป็นสองสเต็ปอยู่นี่อ้ายเบิ่งดีๆ
ขอบคุณที่รักกัน
ครับครับครับ ครับ ครับ บุ้ยป่า อยู่บ้านเขาเสียดายเนาะมื้อนั้น หนึ่งปลาแบบบัดนี้เขาเอามาบ่ได้
ลองเอิ้นแม่ก่อน ว่าสิมาบ่
อันนี้น้ำผึ้งหรือน้ำเชื่อมครับ
แม่
อันนี้โตเหมือนเนาะ
มากินข้าวจ้า
น้ำผึ้งมันเก่าเลย
เอาหนัง
อืม ปนกันไปกับผักว่ะ
หนังมาเข้มบ่
พอดี แปลเข้มอยู่แต่ว่ากระแส
ก็ก็บอกแม่แล้วว่ากันมากกว่านี้
ตอนผมมักรสรสเข้มนะ คนกินเข้ม
เปรี้ยว
เปรี้ยวเข้ม
เปรี้ยวเผ็ด
อืม ออมหมักยางแสบอยู่
แซ่บอีหลี เห็นไหม
เพิ่นมาแนวกินแสบแผลเข้ม
คนผู้นี้เฮ็ดหยังกินก็บ่แซ่บปูทูนว่า
อืม
อีหน้าบูดนี่เฮ็ดหยังกินแซ่บ อยู่บ้านแพง
แอนอรดีต้มมาม่ามือนึงเครียดให้เจ้าของ
น้ำคือบ่มีสิ
มันอืด
น้องเฮา
บอกมันเป็นเส้นอันนั้นพี่พีชมัน
ทีแรกคือผมเฮ็ดก่อน
มันเป็นเส้นหมี่
วันนี้ผมเฮ็ดก่อนเพิ่นก็ว่าให้ผมว่า คือใส่น้ำหน่อยแท้คือบ่ใส่น้ำหลายๆว่าซั่นมื้อรุ่น
อยากสดน้ำ
อยากซดน้ำมื้อรุ่นมาเพิ่นเลยเฮ็ดเอง
ก็เป็นคือเก่าแสดงว่าเส้นหมี่มันต้มยาก
มันอืด
มันอืดคือคนหลายบ่ได้เนาะ
แม่น
อยากสดน้ำก็เลยบ่ได้สดซ้ำ
เครียดให้เจ้าของแม่งข่อยก็นั่งบ่ปากแล้ว
มันเป็นจั่งซี้วะเจ๊ มันก็เป็นจั่งซี้
เอา เอาลมณ์บ่ดีอยู่คันปากไปมันสิไปกันใหญ่บ่
อืม เดี๋ยวจะเริ่มเฮ็ดเองนะ
เจ้าก็กินจนว่าเบิดถุงเลยล่ะ
โอ้ยข่อยกินข่อยย้านเจ้าเสียใจ
งาน
เลยกินให้กำลังใจซื่อ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ข่อยว่านี่ละมึงว่าให้กูมึงเป็น มึงเบาได้บ่บัด
มือเออมือนั้นมันจะต้มให้กินเนาะแบบว่า
อืม
อยากกินน้ำ
จมให้เฮาแหม
ตัวเองเอาเอาน้ำเยอะๆ